สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็จะมา โซโล่แรงเล่น Nakroth นะคะ เราก็จะแนะนำเซตไอเทมออกของอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ คือเราก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่น RoV เท่าไหร่ก็เล่นบ้างไม่ค่อยเล่นบ้างเนาะช่วงนี้ก็อาจจะ กลับมาเล่นให้บ่อยขึ้นแล้วเนาะนิดนึงนะคะ ชื่อเกมก็อาจจะ ตึงๆนิดนึงก็ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรนะคะ หยิบมาเป็นตำแหน่งป่านะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเซตไอเทมที่เราออกนะคะ ทุกคนสามารถกดหยุด stop ไว้แล้วก็สามารถกด <laughs> แคปภาพไปออกตามกันได้นะคะ ทุกคนคือเซตไอเทมไม่มีอะไรมากมายเลย ออกไปเลยนะคะว่ามาแรงอันดับหนึ่งนะคะ เริ่มแรกเราก็จะมารอ buff ตรงนี้เกิดนะคะ เพื่อที่เราจะทำให้ป่าเนี่ยมีเงินมากที่สุดนะคะ เพื่อที่จะ รวยแล้วก็แบกเกมนี้ได้ตาคอเดฟเฟกนี้ก็สวยนะทุกคนเป็น skin ระดับ mythical นะคะอันนี้ก็พยายามไล่ตี creep ไล่ตี buff อะไรอย่างนี้ลงมานะคะ นี่ก็ตีไปเลยทุกคนว่านาคอ skin นี้สวยไหมมาพร้อมกับเอฟเฟกต์ skin เรียบร้อย offlane first blood กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอป่าใจเย็นๆสักครู่รอป่าก่อน ป่ากำลังตี buff ฟ้าอะไรก่อนนะอ่ะกดไปเลยอ่ะทุกคนแล้วก็ไล่ตีลงมาแบบนี้นะคะนาคอสก็เอฟเฟกต์นี้เหมือนจะมี2สีมั้งทุกคนก็สวยอยู่นะ ใครที่ main ป่าก็อาจจะเล่นตามได้ไม่ยากนะคะ แต่ยากมากอ่ะแล้วก็ไล่มาตี buff ตรงนี้นะคะ จะเป็นฝั่ง buff แดงนะทุกคนนี่อ่ะแล้วตรงนี้เหมือนคลิกซี่จะบุกเลนกลางเอายังไงล่ะ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตี creep เลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมิน ต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆเอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ก็มาช่วย mage เคลียร์กลางนะคะ เหมือน mage เขาก็จะขึ้นไปเติมพวกเลนบนอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็มาฟาร์มเป็น buff แดงต่อนะคะ นี่ก็เอา buff ไปเรื่อยๆนะ คือเลนออฟนัวกันมันมากนาคอสจังหวะนี้ ulti มาแอทริกไม่รอดแล้วนะคะ จังหวะนี้เรียบร้อยนะคะ เก็บ แอทริกไปถึง kill คือป้ายประกาศเวอร์มากนะคะ นี่แล้วก็มาตี buff ตรงนี้ต่อนะทุกคน อันนี้เราจะปิ้วจรวดไปเลนกลาง แล้วเราก็จะขึ้นไปแก๊งมังกรนะคะ เฮ้ยเหมือนทีมนั้นมันมาลุมมังกรหลายตัวมาก เรียบร้อยนะคะ ทีมเรา ได้มังกรมานะคะ แล้วเราก็ลงมาตี buff ต่อแล้วก็เฮ้ยช็อตนี้เหมือนจะบวกก็พยายาม หยอกหยอกล้อๆหน่อยนะคะ แล้วก็เก็บเลือดแล้วก็มา เคลียร์กลางก่อนนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วก็มาตี buff ฟ้านะคะ เพื่อที่จะให้ เราเนี่ยรวยมากที่สุด นั่นแหละทุกคน ตีไปเลยนะคะ นี่แล้วก็ไล่มาตีตีแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ช็อตนี้เราก็จะ เหมือนจะลงไปข้างล่าง แต่ก็เอ้ยยังดีกว่า ก็รอเก็บเงินฟาร์มไปอะไรเรื่อยๆไปก่อนนะคะ ก็คือรอ คือซานิดโดนบ่อยมาก ก็ไม่กล้าเข้านะ คือเหมือนมันมา2ตัวนะคะ มาเคลียร์กลางก่อนดีกว่านะ เหมือนจะไม่มีคนอยู่แล้วนะคะ เหมือนทีมนั้นเขาหายไปไหนสักที่หนึ่ง เราก็ยังไม่กล้าเอา dark นะทุกคน เหมือนคลิกซี่ต้องโดนนะ อยู่ตัวคนเดียว เลนกลางเรียบร้อยนะคะ ได้คลิกซี่มา kill นึงแล้วก็มาฟาร์มป่าต่อนะคะ ก็ เดินไล่ๆลงมาเดินเติมเกมอะไรอย่างนี้มาเลยนะทุกคน ก็เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ฟาร์มตัวข้างบนสังเกตนะคะว่าเงินนาคอสเราเนี่ยจะนำกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มาตีนกนะคะ อันนี้ก็ทำการเวท buff ฝั่งศัตรูเนาะให้ฝั่งศัตรูมีเงินน้อยลงเหมือนจะเข้าแต่ไม่น่าไหวนะ มี2ตัวค่ะเป็นนี่กับคลิกซี่นะ อันนี้ก็มาตีมังกรต่อนะคะ จังหวะนี้ยังไม่มีใครเอามังกรเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดูเงินดู map อะไรสักอย่างหนึ่งนะ แล้วก็ไล่ลงมานะคะ เราก็จะมาดูเลนล่างนะคะ ระหว่างนี้ก็ตี buff รอไปก่อนนะ เหมือนเลนล่างเขาก็ยังไม่เล่นนะคะ ก็เอา dark รอไปก่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ นาคอสได้ Dark Slayer กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มาเคลียร์กลางเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะวิ่งไป save ข้างบน เอ้ย เจอคลิกซี่หวานเจี๊ยบ เฮ้ยเฮ้ยคลิกซี่เรียบร้อยนะคะ ultimate kill ที่3กันที่เรียบร้อยแอทริกเหมือนจะพยายามวิ่งตามหยอกหยอกแต่นาคอซิกแซกไง ซิกแซกหลบทันไม่รอดนะคะ นี่คือสังเกตนะคะว่าเราเนี่ยจะพยายามฟาร์มป่าตี buff เอา object อะไรให้ทีมตลอดเลยนะคะ อันนี้ก็วิธีเล่นป่าแบบง่ายๆเนาะ คือ rank ก็อาจจะไม่ได้สูงมากนะคะทุกคน ก็จะเป็น rank Diamond เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่น ตอนนี้ก็ เริ่มเล่นๆไต่ไปเรื่อยๆ ก็น่าจะอยู่ประมาณ Com แล้วแหละทุกคน เพราะว่าแบบเล่นบ้างหยุดไปบ้างอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้ก็มันนัวตรงกลางนะคะ เรียบร้อยได้คลิกซี่มาอีก1 kill นะคะช็อตนี้คาเปนี่อยู่ตัวคนเดียวก็หวานเจี๊ยบเลย double kill นะคะ เฮ้ยแอทริกเอาใหญ่เลยนะอ่ะก็ปล่อยให้เขาจัดการกันไปนะคะ ก็มาเวสตูต่อแล้วเราก็มาเอา Dark Slayer อ่ะเรียบร้อยแอทริกโดนเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่อ่ะก็ตีนะคะได้ Infinite Dark Slayer มาเป็นที่เรียบร้อยอ่ะแล้วก็เคลียร์ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนคือนาคอสเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เหมือนมันเดินไวอะไรเงี้ยซิกแซกฟุบฟุบฟับฟับอะไรเงี้ยทุกคนมันก็เลยอาจจะแบบว่าเติมเพื่อนไวอะไรอย่างงี้ไวนะคือเป็นถ้าถามว่าความยากระดับ10อ่ะเข้าไปก่อนนะอย่างงี้อ่ะไม่ไหวนะเหมือนเอนโซเขาจะดึงคือความยากระดับ10ของนาคอสเนี่ยเอาไป7ละกันทุกคนอ่ะก็ซิกแซกซิกแซกหนึ่งเรียบร้อยนะคะคือใครเล่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะงง skill หน่อยก็คงต้องแบบว่าใช้ความชำนาญในการเล่นเรียบร้อยนะคะตอนนี้ก็ Legendary ของนาคอสแล้วเป็นคลิกซี่นะคะคลิกซี่บอกโดนอีกแล้วเหรอเสร็จแล้วนะคะเราก็มาเอาปังกรต่อนะคะนี่รวยๆกันไปเลยเด้อทุกคนอ่ะเราก็มาตี buff ฟ้าอะไรต่อไปเอนโซจังหวะนี้ยังไงล่ะอุ้ยเอนโซไม่มาอ่ะอันนี้เราก็มาเคลียร์เลนบนนะคะเหมือนเลนกลางบวกกันนัวมากเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนะคะนี่ Legendary ไปอีกครั้งนะคะสำหรับนาคอสนะแกร็กโดนเก็บจบตอนนี้นะคะทีมเราก็จะชนะแล้วแหละทุกคนก็คือทีมเขาเหลืออีกป้อมหนึ่งอ่ะตอนนี้ได้ก่อเกิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ทีมนั้นก็ป้อมแตกหมดแล้วนะคือป้ายนาคอสเวอร์มากอ่ะมาขโมย buff ต่อคือเราอ่ะมี creep นักสืบด้วยนะทุกคนอันนี้ก็ไล่ตีมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็มาเอา Dark เหมือนเดิมนะทุกคนเกมนี้ก็อาจจะเป็นเพราะเล่นไม่ค่อยยากด้วยเพราะว่าทีมดีแล้วก็ป่าทำเกมอะไรอย่างงี้นะแล้วก็เลือกที่จะปล่อย Dark ขึ้นเล่นบนนะคะนี่อ่ะเอนโซจังหวะนี้จะเอาไหมยังไงล่ะเหมือนแก๊กตามนะแก๊กคือวิ่งไม่ทันนะขอออกเป็นเคลียวก่อนอันนี้ก็สับเซตก่อนนะคะทุกคนก็เป็นเคียวออกอะไรมารอเลยอ่ะมาทุกคนอันนี้ก็รอจังหวะนะเฮ้ยคือช็อตนี้ยังไงล่ะยังไงล่ะนาคอสสับเซตหน่อยสับหน่อย <laughs> สับเซตเกือบหลับแต่กลับมาได้เพราะว่าสับเซตทันนะคะอ่ะคือช็อตนี้นัวมากทีมเราเหลือนาคอสตัวเดียวเอ้ยเหลือนาคอสกับโอเมก้าอ่ะก็ตีไปเลยเฮ้ยนาคอสจังหวะนี้สวยมากเก็บมาได้ตัวหนึ่งนะคะคลิกซี่ของหวานนาคอสวะเนี่ยเฮ้ยไปไปไปเรียบร้อยเรียบร้อยนาคอส Legendary ไปอีกทีนะคะตอนนี้แก๊กจะตายแล้วนะอ่ะเหมือนตามไม่ทันไม่ไหวนะก็ขอไปดักข้างหน้านะไม่รู้ว่าจะทันไหมเรียบร้อยทันนะคะทุกคนอ่ะก็ได้แก๊กมาอีก1 kill แล้วก็พยายามเอา buff เอา object อะไรอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ ก็สับของเปลี่ยนของนะคะ ก็ขายรองเท้าทิ้งไปอะ แล้วเราก็จะออกเป็นดาบแดง หรือเปล่าวะ เออนั่นแหละเขาเรียกว่าอะไรดาบดงดาบแดงอะไรก็ อันนี้นะคะเรียบร้อยอะ ก็มาตี buff เอาเงินที่เราเนี่ยจะเอาไป ซื้อของเฮ้ยช็อตนี้โดนลุมอาจจะเฮ้ยแล้วใครมันมากดยอมแพ้เนี่ย ทีมจะชนะแล้วนะจะกดยอมแพ้ทำไมเฮ้ยหัวจะปวดยอนบอก รีบจบได้แล้วโอ้ยก็มันจบไม่ได้อะพี่อะ ก็รอไปนะคะ คือเหมือนก็ดึงกันอยู่ จริงๆเกมนี้เล่นนานนะ ประมาณ 17 นาทีเลยนะทุกคนอะแล้วก็มาเอา God Slayer นะคะนี่อะมาตีเรียบร้อยนะคะ ได้คลิกซี่กับคาเบนี่มาแล้วก็ ตายนครก็ตายแล้วก็ทีมก็ช่วยกันตีป้อมนะคะทุกคน ก็คลิปนี้จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับนาคอส ไต่ rank solo rank ป่าใน rank Diamond นะคะ คลิปหน้าอยากให้เล่นเป็น ตัวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะทุกคนก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยนะคะ แล้วก็มีบัตรเพิ่มดาวพอดีนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ